สวัสดีค่ะ Vickky Tarot นะคะ คลิปนี้หมอน้องจะมาทำคลิปนะคะ ในหัวข้อ ใครที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะเป็นพลังงานในเรื่องของความรักนะคะ ไม่ได้เป็นเรื่องอื่นนะคะ เช่นจะมาทวงหนี้ทวงอะไรแบบนี้ หรือไม่มาขอยืมเงินอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ จะเป็นพลังงานความรักล้วนๆนะคะ ใครที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะ ในเร็วๆนี้นะคะ เป็น general reading ไม่ได้เฉพาะเจาะจงของใครนะคะ มันอาจจะบังเอิญตรงกับคุณก็ได้ หรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ โอเค ใครที่กำลังจะ เข้ามาหาคุณนะคะ ไพ่หนึ่งไม้เท้า ว้าว ไพ่10ไม้เท้า ไพ่9เหรียญ ไพ่7ไม้เท้า ว้าว พลังงานมันเหมือนกับว่าคุณโดดเดี่ยวอ่ะ คุณในบางท่านคุณอาจจะมีคนรักหรือคู่รักหรือกิ๊กอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าคุณรู้สึกว่า มีเขาก็เหมือนไม่มีอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ เหมือนคุณอยากอยู่ได้ด้วยตัวเอง หรือความสัมพันธ์นี่มันก็ มีเหมือนไม่มีอะไรประมาณนี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับความสัมพันธ์นะ แล้วก็ มองว่า เหมือนอยากเริ่มต้นใหม่อะไรประมาณนี้ไพ่เจ็ดไม้เท้า คุณก็พยายามที่จะไปต่อความสัมพันธ์อะไรแบบนี้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยก็ตาม มีในเรื่องของการหึงหวงหรือการปิดกั้นอะไรแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องได้ด้วยนะคะ ใครที่จะเข้ามาหาคุณเหรอ ไพ่ดีวิลเขาคนนี้เป็นคนที่มีความผูกพันกับคุณนะ มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกัน นะคะ คิงถือเหรียญหรือว่าเป็นพลังงานของคู่เวรคู่กรรมที่ตัดกันไม่ขาดนะ ไพ่คิงถือเหรียญเขาค่อนข้างมีฐานะนะเขาค่อนข้างมีฐานะ แล้วก็ดูเป็นคนที่รักคนยากนะคะ มีบุคลิกภาพที่ดูนิ่งๆ อาจจะไม่ได้แบบนี้ก็ได้นะ 7ถ้วย คนคนนี้เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในจำนวนคนรักของคุณก็ได้นะคะ หรือเป็นรักทางเลือกที่ผ่านมาของคุณก็ได้ไพ่สี่ไม้เท้าว้าว คนคนนี้อาจจะเคย ใช้ชีวิตคู่กับคุณเคยแต่งงานอะไรแบบนี้มาก็ได้นะคะไพ่สี่ถ้วยเขาพยายามที่จะง้องอนคุณน่ะเนาะจะเข้ามาง้อคุณแล้วก็มองดูว่าเขายังเสียดายคุณอยู่นะคะ ไพ่ห้าเหรียญการที่เขาไม่มีคุณหรือการที่คุณไปมีตัวเลือกอะไรประมาณเนี้ย มันทำให้เขารู้สึกแบบ เจ็บใจนะเจ็บใจเสียใจอะไรประมาณเนี้ยเขาคนนี้แอบมองคุณอยู่ไกลๆเขาชอบส่องโซเชียลของคุณด้วยนะคะ แล้วก็ เหมือนกับอาจจะอยู่ คนละที่อะไรอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ เช่นอยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดอะไรแบบนี้ไปเลยก็ได้วินถือเหรียญแล้วก็ไพ่พระเขาคนนี้มีความซื่อสัตย์ต่อคุณแล้วก็ยังเหมือนเห็นค่าของคุณอยู่นะไพ่พระขึ้นมา ไพ่ควีนดาบซึ่งตัวของคุณอาจจะเลือกที่จะแล้วก็ห้าไม้เท้ามองว่าตัวของคุณอาจจะเลือกที่จะหันหลังให้เขาหรือว่ามีประเด็นอะไรกันบางอย่างที่คุณ เลือกที่จะเหมือนแข็งข้ออ่ะคุณอาจจะไม่ได้กลับมาหาเขาอะไรไปหาเขาอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะไพ่สามถ้วยเขาอยากคืนดีกับคุณนะเขาพยายามที่จะ แบบ reunion กับคุณพยายามที่ take action แล้วก็ยังรอคอยคุณอยู่นะคะอยู่ในพื้นที่ของเขานะเขายังไม่ได้แบบเขาอยากยื้อเอาไว้อะเขายังไม่ได้ปล่อยคุณไปเลยอัศวินถือเหรียญเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเงินอยู่นะคนคนนี้แล้วก็ไพ่สิบดาบมีการเจ็บแต่จบอะไรแบบนี้กันไปแล้วนะคะJudgment เป็นคนเก่าๆของคุณแน่นอนเขาอยากที่จะวนกลับมานะคะมีแนวโน้มว่าจะเป็น คนที่เคยใช้ชีวิตคู่กับคุณก็ได้นะ เขาอยากกลับมาค่ะในตอนนี้เขารู้สึกผิดแล้วก็รู้สึกเหมือนเห็นคุณค่าของคุณน่ะเนาะ Judgment เนี่ยเมื่อไม่มีคุณแล้วเขารู้สึกว่า โลกนี้มันช่างว่างเปล่าอะไรประมาณนี้นะเขาจะมีการ take action เข้าหาคุณนะคะหรืออาจจะ เข้ามาหาคุณแล้วเรื่อยๆอะไรแบบนี้ก็ได้ เนาะแต่คุณอาจจะ แต่เหมือนน้องมองว่าความสัมพันธ์นี้มันจบไปแล้วอะ มันเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรอะปิด เขาเรียกว่าปิดฝาโลงอะไรแบบนี้ไปแล้วอะเนาะเพราะฉะนั้นอะมันคุณอาจจะเจ็บแต่จบกับเขาไปแล้วคุณมันมีบาดแผลอะไรบางอย่างกับคนคนนี้ไปแล้วเพราะฉะนั้นมันก็เลยยากกับการที่คุณจะแบบ กลับไปหาเขาก็ได้แต่เขาอะ เข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะหรือเขาเข้ามาแล้วก็ได้ เนาะ โอเค ประมาณนี้มีพลังงานพฤษภกันมังกร เมษสิงห์ธนูนะคะ กุมเมถุนตุล ราศีพฤษภเด่นนะคะแล้วก็ ราศีมังกรเด่นเนาะโอเคใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะเดี๋ยวน้องจะให้ช่องทางการติดต่อเอาไว้นะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนฝากกดติดตาม กดแชร์หมอน้องด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะใครอยากคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ